ครูทิพย์นะคะ ตัวนี้ครูทิพย์ก็จะโชว์ในการใส่ขาดอกนะคะ อันนี้คือขาดอกที่เราจะประดับเข้าไปในตัวหลุยนะคะ ขาเราก็จะยึดกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ยึดกับไม้อีกทีหนึ่ง แบ่งเป็นช่วงๆแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็แบบนี้ ตรงนี้เราก็จะไว้ห้อยกับเนคไทแล้วก็ตรงปลายแล้วก็ปิดด้วยดอกนะคะ อันนี้ทำให้ดูก่อนแค่นี้ เพราะว่าจะต้อง เอาไปประกอบหน้างาน เพราะว่าเราห่อไปไม่ได้นะคะ ห่อไม่ได้ กลัวมันหักนะคะทุกคน ลอนนี่ก็เดี๋ยวค่อยไปแต่งที่หน้างานอีกทีหนึ่ง เพราะว่าเราจับสวยแล้ว จับไปเรียบร้อยแล้ว จะแบ่งช่วงให้แบบลงตัว แล้วก็แม็กไปปิดขาล่างด้วยแบบนี้นะคะ ปิดขาล่างเนี่ย ตอนนี้ก็ปิดแบบนี้ นี่คือก้านดอก ยึดกับขาอีกทีหนึ่ง ลองไปทำดูนะคะ หากใครอยากจะทำผ้าม่านสไตล์แบบนี้นะคะ ม่านหลุย ตรงนี้ไทยก็มีดอกอีกนะคะทุกคน เอาไว้ตรงนี้ไทยเราจะใส่ ชายคลุย ใส่ตุ้ม หางก็จะยาวๆแบบนั้น